สวัสดีค่ะทุกท่านกลับมาพบกับตุ๊กอีกแล้วค่ะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศยามเย็นของที่ดินบ้านสวนคลอง 14 ถนนรังสิตนครนายกกิโลเมตรที่ 35 นะคะ ปากทางเข้านะคะอยู่ใกล้กับร้าน Bitter Sweet นครนายกนะคะ เมื่อท่านเดินทางมาถึงร้าน Bitter Sweet นครนายกนะคะ เลี้ยวเข้าซอยมาเลยค่ะ ที่ดินนะคะ ทางเข้าอยู่ข้างๆร้าน Bitter Sweet นครนายกนะคะ เดินทางเข้ามายังแปลงนี้นะคะ ระยะทาง 2 กิโลเมตรค่ะ เราจะมาพบกับที่ดินแปลงเล็กที่เราจะเปิดขายวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคมนี้นะคะ 18 แปลงเล็กโซนนี้นะคะ และจุดที่ตุ๊กยืนอยู่นี้นะคะ แปลงนี้นะคะคือแปลงหมายเลขที่ 18 นะคะ ความลึกด้านนี้นะคะ 34 เมตรนะคะ ส่วนหน้าแปลงนะคะ 24 เมตรนะคะสำหรับ หน้ากว้างลึกของแปลงนี้นะคะ แปลงนี้เนื้อที่ 204 ตารางวาค่ะ คือแปลงหมายเลขที่ 18 นะคะ ถือว่าเป็นแปลงที่มีเนื้อที่เยอะที่สุดแล้วนะคะ ราคาตารางวาละ 8,900 บาทค่ะสำหรับแปลงที่ 18 นี้นะคะ เนื้อที่เริ่มต้นของโครงการนี้นะคะ เนื้อที่เริ่มต้นอยู่ที่ 102 ตารางวานะคะ ราคาเริ่มต้นที่ตารางวาละ 8,000 บาทนะคะ และเนื้อที่สูงสุดนะคะจะอยู่ที่ 204 ตารางวา ราคาตารางวาละ 8,900 บาทค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะ วันนี้ตุ๊กก็พามาอัปเดตโหท้องฟ้ายามเย็นเนี่ยสีสวยมากๆเลยค่ะ หน้าแปลงนะคะ ถนนก็กว้างมากเลยค่ะ แล้วก็มีคูน้ำหน้าแปลงด้วยนะคะ ดินเต็มมากๆเลยค่ะ แทบไม่ต้องถมเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เข้ามาดูดิน ที่อยู่ภายในแปลงนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าแปลงนะคะ หันหน้าทิศใต้นะคะสำหรับโซนด้านเนี่ยค่ะ ถนนหน้าแปลงนี่กว้าง 12 เมตรนะคะ ตอนนี้นะคะถนนเป็นสาธารณะแล้วนะคะ และถ้าในอนาคต โซนด้านในนี้นะคะ ถ้าเขาปลูกบ้านขายเนี่ยราคาไม่ได้อยู่เพียงเท่านี้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครต้องการที่ดินโซน 18 แปลงเล็กนี้ อยากให้รีบจับจองเป็นเจ้าของไว้เลยค่ะ ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ เบอร์โทร 0992216289 นะคะ อยากให้รีบจับจองเป็นเจ้าของจะซื้อไว้ปลูกบ้าน บ้านสวนนะคะ หรือจะซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้นะคะ ซึ่ง ถนนที่กว้างขนาดนี้นะคะ ถือว่าหายากมากๆเลยนะคะ และแปลงนี้นะคะจุดเด่นนะคะติดถนนทั้งสองด้านแล้วก็กว้างมาก ฝั่งนู้นก็ 12 เมตรนะคะ ฝั่งนี้ก็ 12 เมตรค่ะเนี่ยค่ะ โห คือแบบ วิวดีมาก อากาศดีมาก และอยู่ใกล้กับวงเวียน 22 ไร่ของเราด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงวงเวียนแล้วค่ะ อนาคตนะคะเราอาจจะต้อง ซื้ออากาศนะคะ แต่ว่าที่นี่เนี่ยเราอยู่ใกล้กับแหล่งโอโซนนะคะ อยู่ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบและก็เป็นธรรมชาตินะคะ การได้มีที่ดินสักแปลง เพื่อปลูกบ้านสวนสักหลังนะคะ ไว้ยามเกษียณเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็เดินทางไม่ไกลนะคะ ใช้เวลาจากกรุงเทพเนี่ยก็ประมาณชั่วโมงนิดๆก็ถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ ที่ดินนะคะอยู่ห่างจากรังสิตเพียง 35 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถือว่า น่าจะตอบโจทย์ชีวิตคนเมืองที่กำลังมองหา บ้านพักตากอากาศที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะคะ อยากให้ท่านเป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้นะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะ วันที่ 23 ตุลาคมนี้นะคะ เรามาพบกันที่นี่ค่ะ บ้านสวนคลอง 14 องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ